กับเฮีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องจูเนียร์กับน้องก้าวนะครับ วันนี้นะครับจะพาคุณลุงมาดูรถสีสวยปี สองพันยี่สิบ วิ่ง สามหมื่น โลกันนะครับ ไปครับ น้องจูเนียร์พาไปนะครับ วันนี้น้องก้าวกับน้องจูเนียร์จะพามาดูรถปี สองพันยี่สิบ สี่ ประตู X Series นะครับ
ทะเบียนหนึ่งเจ็ด สองหกครับ
โอเค รถคันนี้ครับเพิ่งมาใหม่นะลูกค้าครับ อยากได้ทักเข้ามานะครับสวยๆนะครับ ลองดูนะครับลูกค้าครับ นี่ ภายในตกแต่งสีแดงโทนสีแดงดำนะฮะเป็น X Series วิ่งหมื่นโลนะครับ ลูกค้าอยากได้รถแบบนี้ทักเข้ามา รับรองว่าป้ายแดงไม่มีรถครับลูกค้าครับ ป้ายแดงไม่มีรถครับ นะฮะป้ายแดงไม่มีแน่นอน รอ สามสี่ เดือน แต่ถ้ามาที่กิติวิคามาหาน้องก้าวน้องจูเนียร์มีรถเลยครับผมไป X Series รุ่นนี้นะครับ ออกแบบมาภายในสวยงามแล้วก็จะมีกล้องหลังทุกคันนะฮะสังเกตนะฮะนี่ จะมีกล้องหลังทุกคัน แต่ถ้าเป็นตัวปี สิบเก้า จะไม่มีกล้องหลังนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะมีกล้องหลังแล้วนะครับลองดูนะฮะลูกค้าครับนะฮะเดี๋ยวให้น้องก้าวกับพี่จูเนียร์นะครับ พาไปดูรถกันนะครับอ่ะดูกล้องดูกล้องเร็วดูกล้องนะครับ วันนี้นะครับ รถเข้าใหม่ๆพรุ่งนี้นะฮะ คอยติดตามนะลูกค้าครับพรุ่งนี้มีรถเข้าใหม่ สิบแปด สิบหก คัน พรุ่งนี้มีรถเข้าใหม่ สิบหก คัน สีสวยทุกคัน แต่งแม็กทุกคันนะครับ ลูกค้าอยากได้ทักเข้ามา ย้ำครับว่ากิตติกุธาออกรถศูนย์บาท อยากได้รถดี อยากมีรถใช้ที่ไหนลูก
ที่กิติลูกค้าครับ
โอเคที่กิตติกุธาครับ วันนี้พี่จูเนียร์กับน้องก้าวต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับน้องน้องก้าวบอกมือไม่ไหวแล้ว
บ